Here we go.
คงมีหลายคนนะที่อยากรู้ว่า Fabrizio Romano เนี่ยรู้ข่าวการย้ายทีมได้ไวกว่าคนอื่นยังไง แล้วก็คงมีหลายคนที่อยากทำงานแบบเขา แต่ก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าคนคนนี้ทำงานมันโคตรโหดเลยนะ ตอบแชทวันละเป็นพันแชท ขุดข่าวยาร้านอาหารสนามบินไปยังลานจอดรถ และแน่นอนก็คงมีอีกหลายคนที่เริ่มเอียนกับคำว่า here we go ที่แม่งโผล่มาทุกทวีตจนตลาดซื้อขายเนี่ยมันหมดรสชาติเซอร์ไพรส์มันก็หายหมด ทุกอย่างกลายเป็นข่าวเหมือนการแท็กพัสดุแบบที่เรารู้ล่วงหน้า และคลิปนี้จะพาไปดูว่าโรมาโน่เนี่ยเขาทำงานยังไง รู้ได้ยังไง แล้วมีด้านมืดบ้างไหมในฐานะสื่อ และงานที่เขาทำอยู่ เราสามารถเรียนรู้หรือเลียนแบบอะไรได้บ้าง พร้อมตั้งคำถามง่ายๆว่า เขาคือราชาแห่งข่าวการซื้อขาย หรือคนที่ฆ่าเสน่ห์ของตลาดนักเตะกันแน่เราจะย้อนไปกันก่อนในแรกเริ่มปี หนึ่งเก้าเก้าสาม Fabrizio Romano เนี่ยเกิดและโตในเนเปิลเมืองที่คนพูดถึงฟุตบอลมากกว่าเรื่องอื่นๆ เขาก็เหมือนเด็กทั่วไปอะแหละคลั่งบอลแต่เขาต่างจากคนอื่น ตรงที่เขาไม่อยากเป็นนักบอลเขาอยากรู้ให้มากกว่า อยากอยู่ในวงการแบบจริงๆ แบบไม่ใช่แค่ดูเกม เก้าสิบ นาทีแล้วก็จบไป แต่เข้าไปอยู่ในเบื้องหลังที่คนทั่วไปไม่มีวันเข้าถึง ในตอนอายุ สิบหก เนี่ยเขาก็เริ่มทำงานสายนี้ละโรมาโน่เนี่ยนั่งเขียนข่าวลงในเว็บเล็กๆ ที่ไม่มีคนอ่านมันก็คือบล็อกของเขาเอง แล้วมันก็ไม่ได้เงิน แต่เขาก็ทำทุกวัน แล้วตอนอายุ สิบแปด ก็มีเอเย่นโทรมาหาเขาเป็นเอเย่นเล็กๆจากบาร์เซโลนาบอกว่ากำลังดิวนักเตะสองคนอยากให้โรมาโน่ปล่อยข่าวลงเว็บให้หน่อย ก็คือเจอราร์ดเดเลเฟลกับมาโรอิคาดีโรมาโน่ไม่ถามเยอะไม่ลีลาเขาจัดเลย สองอาทิตย์ต่อมาเขาก็กลายเป็นคนแรกในโลกที่ปล่อยข่าวอิคาดีย้ายไปซามโดเรีย ก่อนนักข่าวในอิตาลีก่อนเว็บใหญ่ๆก่อนแม้แต่สโมสรจะประกาศเองด้วยซ้ำวันนั้นน่ะไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่คนในวงการเริ่มหันมามองว่าไอ้เด็กคนนี้มันรู้ก่อนใครได้ไงวะมันไม่ใช่ความบังเอิญนะ แต่มันคือคนที่อยากอยู่ในวงการฟุตบอลแบบจริงๆ เขาทำงานมากพอที่จะนั่งเช็คข่าวสิบประเทศทุกวัน มากพอที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คนในวงการเริ่มเชื่อใจ และสองปีต่อมาเอเย่นคนเดิมก็ให้ข่าวสกู๊ปนี้อีกครั้งกับโรมาโน่ และเขาก็ได้เป็นคนเขียนข่าวการย้ายทีมของอิคาดีไปอินเตอร์มิลานอีกครั้ง โรมาโน่เนี่ยไม่ได้มีฝันยิ่งใหญ่ แต่เขาทำทุกอย่างเพื่อให้เข้าไปอยู่ในสิ่งที่เขารักและนั่นคือก้าวแรกของเด็กคนหนึ่งที่วันนี้เปลี่ยนตลาดนักเตะไปทั้งระบบเลย แล้วพอโรมาโน่มีเครดิตข่าวอิคาดีเนี่ยติดมือ คนในวงในก็เริ่มรู้จักเขา แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้โอกาสที่เปลี่ยนชีวิตสกายสปอร์ตอิตาเลียโทรมาให้ไปฝึกงาน และคนที่ดูแลเขาก็คือเจียลูกาดิมาซิโอ คนนี้ไม่ใช่ mentor ธรรมดานะ แต่คือหนึ่งในตัวท็อปของนักข่าวสายตลาดนักเตะที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลี โรมาโน่ได้เรียนของจริง ไม่ใช่แค่เทคนิคปล่อยข่าว แต่คือวิธีเข้าสู่วงการแบบที่คนธรรมดาเนี่ยทำไม่ได้ วงการนี้มันไม่ได้ใช้ Google นะ มันใช้ทั้งกาแฟ โทรศัพท์ ล็อบบี้โรงแรม แล้วก็สนามบิน โรมาโน่เริ่มมีเบอร์ของคนที่สื่อใหญ่ไม่มี เขาเริ่มโทรเช็คข่าววันละสองร้อยสาย ตามเอเย่นไปกินกาแฟ ยืนหน้าโรงแรมที่มีดีลใหญ่เกิดขึ้น นั่งเช็คไฟเครื่องบินว่ามีใครกำลังจะบินไปที่ไหน ทั้งหมดเพื่อหาคำตอบว่าใครกำลังจะย้ายทีม และ ยู เอส เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา ก็แนะนำให้คนอเมริกันเนี่ยกินโอเมก้าสามต่อวันทั้งหมดมากถึงสามกรัม โดยที่ยอมให้มาจากอาหารเสริมได้มากถึงสองกรัม ตรงนี้ขอพื้นที่ขายของหน่อยนะครับ แวะนิดนึง คือถ้าเราต้องทำงานหนักๆแบบโรมาโน่อะเราก็จะต้องดูแลร่างกายเราให้พร้อม โดยเฉพาะสมองของเรา คิดเร็ว ประมวลผลไว แล้วก็แยกแยะข่าวลือกับความจริงได้ และยังต้องสื่อสารให้คนทั้งโลกฟังรู้เรื่องอีกด้วย แล้วถ้าเราอยากไปถึงจุดนั้นแบบโรมาโน่เราก็ต้องดูแลสมองให้พร้อมใช้งานเหมือนโรมาโน่ทุกๆวัน แล้วคำถามคือเรากินโอเมก้าสามเพียงพอต่อวันแล้วหรือยัง ผมว่าก็อาจจะยากนะที่คนไทยได้รับโอเมก้าสามที่เพียงพอสำหรับร่างกายต่อวัน ผมก็เลยอยากแนะนำตัวนี้ Clarity Omega สาม Norway Daily น้ำมันปลาคุณภาพสูงจากนอร์เวย์ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อ softgel ที่คิดค้นสูตรมาเฉพาะเพื่อเติมเต็มสมองให้พร้อมสำหรับทุกกิจกรรมในชีวิตคุณสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปครับ แล้วคุณจะรู้ว่าสมองที่พร้อมใช้เนี่ยมันต่างจริงๆ ขอขอบคุณ Clarity ที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด และในปี สองพันสิบห้า โรมาโน่ก็เริ่มเขียนภาษาอังกฤษให้ดิการเดียน นั่นคือการเปิดตัวกับตลาดโลก คนเนี่ยเริ่มรู้จักเขานอกอิตาลี แล้วพอถึงดีลกับพอล พ็อกบากลับมาแมนยูในปี สองพันสิบหก ชื่อของเขาก็อยู่ในทุกบทสนทนาของเรื่องฟุตบอล และ สี่ ปีหลังจากนั้นดีลบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็คือจุดเปลี่ยนอีกครั้ง ในตอนนั้นนะโรมาโน่อายุเพียงแค่ ยี่สิบหก แต่กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก เพราะเขาทวิตคำว่า here we go แล้วโลกก็จำคำนั้นได้ ไม่ใช่แค่แฟนบอล แต่สโมสร เอเย่นต์นักเตะสื่อใหญ่ ทุกคนรู้ว่าถ้าโรมาโน่พิมพ์คำว่า here we go เรื่องมันก็จะเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วมันก็กลายเป็นตาประทับของตลาดนักเตะไปเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนเนี้ยเขาก็มีผู้ติดตามรวมกันทุกแพลตฟอร์มเกือบ เก้าสิบ ล้านคน เยอะจนสโมสรบิ๊กทีมในยุโรปหรือซูเปอร์สตาร์บางคนยังมีไม่ถึงโรมาโน่เนี่ยไม่ได้ทำงานเป็นทีมนะ ไม่มีห้องข่าวไม่มีกราฟิก ไม่มีโปรดิวเซอร์ มีแค่เขาคนเดียวกับมือถือในมือของเขา และนั่นแหละคือเหตุผลที่เขารู้ก่อน เพราะในขณะที่คนอื่นกำลังนั่งรอแถลงข่าว เขาลงสนามไปอยู่ในดีลเรียบร้อยแล้วโรมาโน่เนี่ยไม่หมกมุ่นกับการเป็นคนแรก แต่หมกมุ่นกับการรักษาคำกับแหล่งข่าว เขายอมพลาดสกู๊ปใหญ่ๆ เช่นเรื่องฮาแลนด์ไปแมนซิตี้ หรือเท่ากาฟิโก้ไปลียง เพราะสัญญากับแหล่งข่าวว่าจะไม่ปล่อยก่อน และนี่คือเหตุผลที่ Here we go แทบไม่หลุดเคลม เขาจะกดโพสต์เมื่อมั่นใจว่าเช็คครบทุกขั้นตอนแล้วจริงๆ ซึ่งมีหลายคนในวงในบอกว่าหลังๆเขาไม่ได้ทำเหมือนที่เขาเป็นในตอนแรกแล้ว อันเนี้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีในตอนนั้นโรมาโน่ก็เลยกลายเป็นมากกว่านักข่าว เขากลายเป็น pop culture ของวงการฟุตบอลในยุคนี้ และหน้าเขาก็ถูกใส่ไปในเกม อี เอ Sport เอฟ ซี แล้วก็ติดโผในนิตยสาร Forbes แล้วก็ได้รางวัลจาก Globe Soccer Award หรือแม้แต่ในคลับใหญ่ๆ ก็เชิญให้มาร่วมในวิดีโอเปิดตัวนักเตะใหม่ๆ เหมือนเป็นการรับรองดีลว่าของจริงว่ะ และคำถามคลาสสิกที่แฟนบอลอยากรู้มานาน ว่าโรมาโน่เนี่ยรู้ได้ไงก่อนใครทุกดีล บางทีมยังไม่ทันโพสต์รูปเลยโรมาโน่ก็ here we go ไปละคำตอบมันไม่ได้มีแค่ว่าเขาเก่งนะ แต่มันเป็นเพราะระบบข่าวที่มันโคตรละเอียดระดับหน่วยข่าวกรอง อันแรกคือเครือข่าย HUMINT หรือ Human Intelligence โรมาโน่เนี่ยไม่ได้แค่นั่งหน้าคอมแล้วกด refresh แล้วหาข่าวไปเรื่อยๆนะเขาว่าเดินสายจริง คือถิ่นฐานเขาอยู่ที่มิลาน แล้วเมืองนี้มันก็เต็มไปด้วยเอเจนต์นักกีฬาผอกีฬา นักเตะ แล้วก็ทนายหมุนเวียนที่มาต่อรองดีลกันทุกซีซั่น พวกเนี้ยเขาไม่ได้คุยกันที่ออฟฟิศ แต่คุยกันในล็อบบี้โรงแรม คาเฟ่ หรือร้านอาหารระดับ ห้า ดาว โรมาโน่ก็เลยรู้ว่าถ้าอยากรู้ก่อนต้องไปป้วนเปี้ยนก่อน เขาก็เลยมีเครือข่ายตั้งแต่เอเย่นต์ตัวใหญ่ผอกีฬาที่ไว้ใจ ยัน doorman ของโรงแรมที่คอยกระซิบข่าวว่าเมื่อคืนใครแวะมาเงียบๆ มันคือข่าวแบบคนต่อคนสายตรงต่อคนที่เห็นด้วยตาตัวเอง และ Columbia Journalism Review ถึงกับบอกว่าโรมาโน่เนี่ยคือหนึ่งในนักข่าวที่ใช้ Human Intelligence ได้คุ้มค่าที่สุดในวงการกีฬา ข้อ ส สอง ดีลฟุตบอลสมัยเนี้ยมันมีคนรู้เยอะกว่าที่คิด ในฟุตบอลยุคใหม่อ่ะมันไม่ได้มีแค่นักเตะทีมซื้อแล้วก็ทีมขายนะ แต่เบื้องหลังดีลหนึ่งมันมีคนเกี่ยวข้องเนี่ยเป็น สิบ ไม่ว่าจะเป็นเอเจนต์หลัก ทีมกฎหมาย ทีมแพทย์ ฝ่ายโซเชียล คนทำกราฟิก นักข่าวฝั่งสโมสร คนขับรถ ทีมสื่อ พี อาร์ ญาติผู้ใหญ่ของฝั่งนักเตะ หรือทีมออกวีซ่า โรมาโน่เคยบอกว่าทุกวันนี้ตลาดซื้อขายมันบ้าคลั่งกว่าสมัยก่อนมาก เพราะคนรู้เยอะขึ้น จุดรั่วมันก็เยอะขึ้น โดยที่เมื่อก่อนอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้ ยุคก่อนโซเชียลอ่ะถ้าไม่ใช่นักข่าวในสนามซ้อมหรือสายตรงจากสโมสร ก็แทบจะไม่มีใครรู้เลยว่าใครจะย้ายไปไหน คนที่รู้ก็จะมีระดับบนๆ เช่นผอ.กีฬา เอเย่น นักเตะ แล้วก็เจ้าของทีม ดีลส่วนใหญ่อ่ะก็จะรอประกาศพร้อมกันผ่านสื่อทางการข่าวถึงจะออก แล้วค่อยมีบทสัมภาษณ์ ค่อยมีภาพ สื่อก็จะรับบทแค่เผยแพร่ ไม่ใช่ว่าไปขุดก่อน คือ Fabrizio Romano เขาแค่อยู่ถูกที่ ทักถูกคน แล้วก็รอถูกจังหวะ แล้วก็เอาเศษข่าวที่คนอื่นมองข้ามมาต่อให้เป็นภาพใหญ่ก็เท่านั้นเอง ซึ่งมันโคตรยาก ทีนี้ลองไล่ดูวิธีการคร่าวๆดีกว่าเผื่อใครจะเอาไปสืบเรื่องคนใกล้ตัว ข้อหนึ่งเริ่มคุยแล้วมันก็รั่วจากฝั่งเอเย่นดีลทุกดีลอ่ะเริ่มจากการติดต่อเบื้องต้น คนรั่วข่าวชุดแรกไม่ใช่ผู้บริหาร แต่มักจะเป็นทีมโซเชียลของเอเย่นคนสนิทแล้วก็ที่ปรึกษา บางทีแค่ข่าวลือทีมใหญ่สนใจนักเตะก็เพียงพอให้โรมาโน่เริ่มโทรกับเช็ควงในแล้ว อันที่ สอง การนัดหมายเจรจาเนี่ยมันก็จะรั่วจากฝั่งบริหารหรือว่าจากทนาย ถ้าทั้งสองทีมตกลงที่จะเจรจา ขั้นตอนนี้มันจะมีทนายเลขาผู้บริหารเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นจุดที่โรมาโน่จะเริ่มได้ข้อมูลเรื่องวันเวลาสถานที่นัดหมายอีเมลการนัดประชุม ก็เท่ากับโอกาสของคนข่าวเพราะแค่มีชื่อโรงแรมหรือเมืองปลายทาง เขาก็พอจะเดาได้ว่าเรื่องนี้มันใกล้แล้วข้อ สาม การเจรจาค่าเหนื่อย อันเนี้ยฝั่งเอเย่นต์รั่วง่ายสุด ถ้าเข้าสู่ขั้นตอนการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวโรมาโน่เนี่ยจะไปรอดักฝั่งเอเจนต์เพราะส่วนใหญ่พวกเนี้ยแม่งอดปากไม่ค่อยไหว ชอบปล่อยความลับเล็กๆ แล้วฝ่ายกฎหมายของแต่ละสโมสรก็เริ่มเข้ามาแล้ว ตรงนี้แหละที่เศษข้อมูลอย่างตัวเลขค่าเหนื่อยหรือเงื่อนไขโบนัสก็จะเริ่มหลุดออกมา ข้อ สี่ ในการตรวจร่างกายหรือการเดินทาง ตรงเนี้ยเครือข่ายภาคพื้นดินก็จะเริ่มทำงานละดีลใหญ่ๆจะมีการเดินทางโรมาโน่ไม่ได้รออยู่หน้าคอม แต่เขามีเครือข่ายที่สนามบิน โรงแรม คลินิก ไม่ว่าจะเป็นคนขับแท็กซี่ doorman หรือพนักงานเช็คอิน กลุ่มคนพวกนี้คือเรดาร์ชั้นดีที่บอกว่านักเตะคนนี้เพิ่งเข้ามาพัก หรือมีหมอจากทีม เอ มาพักที่นี่ และโคลัมเบียเจอร์นัลลิซึมก็ยังเขียนไว้ว่าโรมาโน่มีเครือข่ายบนดินที่พวกสำนักข่าวอื่นเนี่ยไม่มี ข้อ ห้าฝ่ายลงเอกสารก็เท่ากับฝ่ายแอดมินกับกราฟิกของทีมเริ่มขยับ ก่อนสโมสรจะโพสต์เปิดตัวฝ่ายแอดมินจะเริ่มลงระบบเอกสารดีลฝ่ายกราฟิกกับฝ่ายสื่อก็จะเริ่มเตรียมโพสต์ ตรงนี้แหละที่โรมาโน่มักจะรู้ว่าดีลเนี่ยปิดแล้ว แต่เขายังไม่กดโพสต์จนกว่าทุกอย่างจะลงชื่อจริงๆ และขั้นตอนต่อมาพอทุกชั้นยืนยันครบโรมาโน่ก็จะทวีตคำว่า here we go ซึ่งแปลว่าเสร็จแล้ว ไม่มีพลังพิเศษ มีแค่สมุดโทรศัพท์กับวินัยการเช็คข่าวแบบไม่เหลือรูรั่วเขาไม่ต้องรู้ทั้งดีลแค่เก็บเศษข่าวทีละชิ้น แล้วก็ใช้เทคนิคแกะเชื่อมโยงก็ทำให้ไปต่อได้คำถามต่อมา ทำไมคนปล่อยข่าวถึงยอมปล่อยข่าวให้โรมาโน่ข้อแรกเลยเรื่องของสายสัมพันธ์ส่วนตัวคือโรมาโน่เนี่ยไม่ได้เข้าไปขอข้อมูลแบบตรงๆนะแบบเฮ้ยมึงบอกกูทีดินักเตะคนนี้พักอยู่ห้องไหนวะแต่มันคือการสร้างสายสัมพันธ์เล็กๆผ่านการเจอซ้ำๆเจอกันในล็อบบี้บ่อยๆคุยเล่นซื้อกาแฟเลี้ยงจำชื่อได้แล้วมันก็สนิทขึ้นคนเหล่านี้ก็จะรู้สึกว่าโอเคเวลาบอกว่าเห็นใครบางคนเพิ่งเช็คอินที่โรงแรมและนี่ก็คือการสร้างความไว้ใจทีละนิดที่ไม่ใช่การซื้อข้อมูลแบบตรงๆและข้อสองมันก็คือพลังของเศษข่าวพนักงานสนามบิน doorman คนขับรถเนี่ยไม่เคยรู้ทั้งเรื่องเขาอาจจะเห็นแค่นักเตะคนนี้ขึ้นสนามบินไปหรือหมอจากสโมสรนั้นเข้ามาคลินิกข้อมูลแบบนี้สำหรับเขามันคือเรื่องเล็กแต่สำหรับโรมาโน่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเพราะงั้นพวกเขาเลยไม่รู้สึกว่ากำลังขายความลับใหญ่โตแค่เล่าเรื่องเล็กๆที่บังเอิญไปเห็นมาแต่โรมาโน่เนี่ยดันต่อออกมาเป็นภาพได้เองข้อสามแรงจูงใจที่แตกต่างคือการอยากมีส่วนร่วมคนทำงานพวกนี้บางทีก็อินกับฟุตบอลมีโอกาสบอกนักข่าวดังๆมันก็คือความภูมิใจเล็กๆแล้วมันก็เป็นประโยชน์ต่ออนาคตการให้ข้อมูลบางอย่างที่กลายเป็นเครดิตที่โรมาโน่อาจจะช่วยคืนทีหลังเช่นฝากชื่อคนนี้เข้าในวงการข่าวหน่อยหรือช่วย พี อาร์ เรื่องเล็กๆในทีมท้องถิ่นล้านต่อมาผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆคือไม่ใช่เงินสดตรงๆเสมอไปแต่บางทีก็เป็นการเลี้ยงข้าวหรือการซื้อของฝากเล็กๆและข้อสี่วงการเนี้ยคือการเลี้ยงไปเลี้ยงกลับฟุตบอลน่ะคือเครือข่ายที่เต็มไปด้วยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเอเย่นน่ะให้ข่าวนักข่าวก็ช่วยโปรโมทนักเตะแบบเดียวกับวงนอกสนามคือโรมาโน่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าการบอกเนี่ยไม่ได้เสียหายและอาจจะได้บางสิ่งบางอย่างกลับมาเพราะงั้นคำตอบคือเขาไม่ได้ซื้อความลับแต่สร้างบรรยากาศที่ทำให้คนอยากเล่าเรื่องเล็กๆเนี่ยเล่าออกมาแล้วเขาก็ใช้วินัยบวกความโคตรขยันของตัวเองต่อเศษนั้นให้กลายเป็นข่าวที่ทั้งโลกเนี่ยอยากรู้คือถ้าใครมีเพื่อนแบบเนี้ยก็น่าจะเข้าใจนะซึ่งหลายคนก็น่าจะคงมีแหละแค่เราพูดว่าเอ้ยมึงลองไปสืบหน่อยดิว่าไอ้คนที่เราคุยอยู่อ่ะเขาไปเที่ยวกับใครหรือมีใครคุยอีกบ้างวะเพื่อนเราก็จะบอกว่างั้นมึงเอาเฟซกับ ไอ จี มาแล้วแม่งก็ไม่กี่ชั่วโมงผ่านไปเพื่อนคนนั้นแม่งก็ขุดมาครบเลยทั้งเพื่อนสนิทคนแท็กสถานที่เช็คอินคุยกับใครไปไหนกับใครวันไหนบ้างมีรูปอีกบางทีมีแชทอีกยังกะแฮกมือถือได้ทั้งที่คนคนนั้นอ่ะไม่เคยทิ้งร่องรอยแล้วเราก็นั่งหาเรื่องพวกนี้เป็นเดือนแล้วก็ยังไม่เจออะไรเลยแต่เพื่อนคนนี้วันเดียวแม่งรู้หมดเลยเรื่องพวกนี้มันสอนกันไม่ได้นะคือผมมันมีน้องอยู่คนหนึ่งเว้ยมันเป็นแบบนี้จริงๆเคยยุให้มันเปิดบริการนักสืบออนไลน์อยู่มันไม่ยอมเปิดซึ่งวิธีการทำงานก็คงคล้ายๆโรมาโน่มั้งอันนี้ไม่แน่ใจใครมีเพื่อนแบบนี้ลองเล่าวีรกรรมหรือเทคนิคมาหน่อยดิดูแล้วมันน่าสนุกดีขอขอบคุณล่วงหน้าครับทีนี้ลองมาดูตัวอย่างดีลที่โรมาโน่รู้ก่อนใครดีกว่าในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแฟนบอลทั้งโลกก็เห็นดราม่าแบบสดๆคือโรมาโน่ทวีตว่าเชลซีเนี่ยใกล้ปิดดีลมาร์คคูคูเรยาแล้วผลคือไบรตันรีบออกแถลงการปฏิเสธว่ายังไม่มีข้อตกลงใดๆแฟนบอลบางส่วนหัวเราะแล้วก็บอกว่าข่าวมั่วหรือข่าวโกหกแต่สุดท้ายสองวันต่อมาดีลมันก็ประกาศจริงๆกลายเป็นว่าแฟบเนี่ยมันไม่ผิดแต่แค่โพสต์ก่อนเวลาไปนิดเดียวและในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนนั้นโรมาโน่ก็เจอดราม่าเต็มๆโดนหาว่าทำข่าวมั่วและนี่ก็คือหลักฐานว่าโรมาโน่มักได้ข่าวจากเครือข่ายข้างในที่ใกล้ชิดกว่าเอกสารสโมสรเสมอและเมื่อชื่อ Fabrizio Romano ถูกเทียบเท่าเครื่องหมายการันตีดีลโลกทั้งใบมันก็เปลี่ยนไปเลยเอเย่นเนี่ยอยากให้นักเตะตัวเองได้โพสต์จากเขา สโมสรก็อยากให้โรมาโน่ทวีตเพื่อกันข่าวปลอม และโค้ชบางคนยังอ้างชื่อเขาในห้องแถลงข่าวเพื่อเสริมความน่าเชื่อถือโรมาโน่ไม่ใช่แค่นักข่าวธรรมดาแต่กลายเป็นแบรนด์สื่อเดียวที่ทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยยอมรับแปลว่าข่าวหลายข่าวไม่ได้ถูกหาแต่ถูกส่งมาให้และโรมาโน่ก็เก๋าพอที่เขาจะรู้ว่าฝั่งเอเย่นก็ใช้เขาเป็นเครื่องมือโดยการใส่ชื่อทีมใหญ่คือการชูค่าตัวการปล่อยข่าวเทียมก็คือดันข้อเสนอจริงและการพาดหัวแรงก็คือบีบให้เกิดการเจรจาที่เร็วขึ้นโรมาโน่เลยต้อง balance ไม่รีบทวิต here we go จนจะเช็คครบทุกฝ่ายและไม่ลืมที่จะรักษาความสัมพันธ์กับทุกฝั่งเพื่อให้ข่าวลึกกลับมาเป็นของเขาอีกในรอบหน้านี่คือเหตุผลที่แม้โลกข่าวแม่งจะมั่วแค่ไหนโรมาโน่กลับยืนอยู่กลางสนามแบบที่ไม่มีใครกล้าลากเขาออกไปและแม้ในช่วงหลังเรื่องของโรมาโน่ก็ไม่ได้มีแค่เสียงปรบมือมันมีเสียงกระซิบเสียงวิจารณ์และตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆในโลกที่ข้อมูลมีมูลค่าข่าวกีฬาก็ไม่ได้ต่างจากสินทรัพย์ดิจิทัลและโรมาโน่ก็กำลังถูกมองว่าขายข่าวหรือขายอำนาจกันแน่ซึ่งแน่แหละพอดังขึ้นปัญหามันก็จะมีตามมาแน่นอนเคสที่ทำให้วงการสั่นสะเทือนคือเอกสารที่หลุดจากทิบาเดตคือสื่อฟุตบอลชื่อดังของเดนมาร์กในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเคยมีข่าวหลุดออกมาว่าทิบาเดตเคยได้รับเอกสารจากเอเจนซี่สื่อซึ่งเสนอให้โรมาโน่ลงข่าวให้ลูกค้าในราคาประมาณ หนึ่งพัน ยูโรต่อทวีตแม้โรมาโน่จะไม่เคย confirm หรือปฏิเสธตรงๆแต่ข่าวนี้ก็ทำให้เกิดกระแสตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสของเขาและเป็นหนึ่งในเคสที่ทำให้โรมาโน่เริ่มถูกมองว่าเป็น พี อาร์ นักเตะมากกว่านักข่าวและอีกเรื่องที่มีคนพูดถึงในช่วงหลังคือในโลกข่าวกีฬามันจะมีคำว่า tap in แปลว่าโพสต์ข่าวที่คนอื่นเนี่ยเจาะไว้แล้วแค่ใส่กราฟิกใส่ here we go จนกลายเป็นว่าคนจำได้แค่แฟบไม่ใช่เจ้าของข่าวตัวจริงโรมาโน่มักถูกแซวว่ามา here we go หลังจากที่คนอื่นเนี่ยใช้เวลาหลายสัปดาห์ขุดข่าวมาสวยตอนจบแต่ไม่เคยขุดหลุมเองใช่เขาเคยให้เครดิตนักข่าวต้นทางบ้างแต่หลายกรณีเขาไม่ให้เครดิตหรือให้เครดิตแบบเบามากจนแฟนๆเข้าใจว่าเขาคือคนเจาะและนี่ก็ทำให้นักข่าวจากสำนักอื่นเนี่ยเริ่มหงุดหงิดเพราะข่าวที่ใช้แรงขุดมาทั้งเดือนถูกรีไซเคิลเป็นโพสต์สั้นๆของโรมาโน่แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลบางกลุ่มเริ่มไม่โอเคก็คือการ spoil ทุกอย่างตั้งแต่ผลบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่วินิซิอุสจูเนียร์ไม่ได้ไปร่วมงานเพราะเขารู้ว่าจะไม่ได้นี่คือเคสที่ไม่เกี่ยวกับตลาดซื้อขายแต่สะท้อนอิทธิพลของเขาในวงกว้างก่อนงานไม่กี่ชั่วโมงโรมาโน่โพสต์ว่าวินิซิอุสจูเนียร์จะไม่ไปปารีสเพราะรู้ว่าเขาไม่ได้รางวัลไทม์ไลน์มันชัดเลยว่าผู้ชนะคือตัวเลือกอื่นซึ่งสุดท้ายก็คือโรดี้นี่ไม่ใช่การคาดเดามันสะท้อนว่าเขามีเครือข่ายนอกวงการซื้อขายด้วยแล้วมันก็ไปจนถึงการแขวนสตั๊ดของนักเตะบางคนโรมาโน่ทวีตก่อนสโมสรทวีตก่อนตัวนักเตะและก่อนที่แฟนบอลจะได้มี moment ทางอารมณ์ใดๆเช่นเขารีบรายงานข่าวเรื่องโทนี่โครสกับราเฟลวาราน retire ก่อนเจ้าตัวเนี่ยจะประกาศเองใน moment แบบนี้แฟนบอลหลายคนบอกว่าพวกเขาควรจะทราบเรื่องพวกนี้จากนักเตะเองไม่ใช่จากคนอื่นหรือจะเป็นกรณีของเมสันกรีนวูดนี่คือเคสที่ทำให้โรมาโน่โดนวิจารณ์หนักสุดในช่วงหลังตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เขาทวีตถึงกรีนวูดไปถึง ยี่สิบห้า ครั้งใน หก สัปดาห์และมันไม่ใช่แค่ตอนย้ายทีมนะแต่ยังโพสต์ตอนเขาลงสนามยิงประตูหรือแฟนบอลต้อนรับที่สเปนปัญหาคือกรีนวูดไม่ใช่นักเตะธรรมดาเขาเคยถูกกล่าวหาคดีร้ายแรงเรื่องทำร้ายร่างกายและคุกคามทางเพศแม้คดีจะถูกยกฟ้องเพราะพยานหลักถอนตัวแต่หลักฐานภาพและเสียงยังอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลจำนวนมากแทนที่โรมาโน่จะรายงานอย่างมีบริบทเขากลับเลือกเล่าเฉพาะมุมบวกเช่นคำชมจากโค้ชเดชบี้แบบตรงๆแต่ไม่เคยจะแตะเสียงวิจารณ์เลยอย่างเช่นคำพูดของนายกเมืองมาร์เซย์ที่เรียกกรีนวูดว่าความน่าละอายผลคือภาพลักษณ์กรีนวูดถูกสร้างใหม่ผ่านแพลตฟอร์มของโรมาโน่ นี่จึงไม่ต่างจากการทำ พี อาร์ ให้ผู้เล่นมากกว่าการรายงานข่าวฟุตบอล แม้จะไม่มีหลักฐานว่าโรมาโน่ได้เงินโดยตรง แต่หลายคนเชื่อว่าเขาได้ผลประโยชน์เชิงเข้าถึง เช่น การได้ข่าววงในของคนอื่น หรือการรักษาความสัมพันธ์กับเอเย่นต์และก็สโมสร หรือเรื่องการหากินกับข่าวในช่วงหลังก็มีกระแสเพียบ บางครั้งมันเริ่มกลายเป็นป้ายเซลล์ในห้างที่เจอทุกวันจนไม่ตื่นเต้นแล้ว format มันก็ดูน่าเบื่อ กระแสแซวโรมาโน่ในยุค สองพันยี่สิบ ว่าคือสูตรสำเร็จแบบบอทมันก็เยอะขึ้น เช่น หนึ่งดีลใหญ่อย่าง ฟลอเรนเวียตเขาอัปเดตแบบ play by play คือวันแรกเลเวอร์ยังไม่ขาย แล้ววันต่อมาก็ยังไม่ขาย แต่เปิดฟังข้อเสนอ แล้วสัปดาห์ต่อไปก็โพสต์ว่าเขาอยากย้าย แล้วก็ต่อด้วยยังไม่เจรจา แล้วก็ต่อด้วยเริ่มเจรจา และอีก สิบ วันต่อมา ก็บอกว่าเจรจากันอยู่ แล้วปิดท้าย here we go โดยบางดีลเนี่ยรวมโพสต์เกิน ห้าสิบ โพสต์ จนคนเนี่ยเริ่มงงว่าตกลงข่าวหรือไดอารี่ส่วนตัวกันแน่ หรือที่หนักเลยคือกรณีดีเอโกโจต้าเสียชีวิต ข่าวใหญ่ทุกสื่อรายงานว่าโรมาโน่เนี่ยโพสต์ สิบห้า ครั้งใน สอง วัน ทั้งรูปงานศพ นักเตะไปร่วมงาน และถูกตั้งคำถามว่าเกินความจำเป็นเพื่อการฟาร์ม engagement แต่ไม่ว่าจะมีดราม่าขนาดไหน ก็ต้องยอมรับเรื่องการทุ่มเทและความฉลาด และก็ความขยันของโรมาโน่เขาก็ทำงานเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน และใช้ชีวิตเหมือน เอ ไอ ที่กินกาแฟแทนไฟฟ้า และทันทีที่ตื่นนอนสิ่งแรกที่เขาทำคือเปิดมือถือ แล้วเริ่มรัวข้อความหาทุกคนที่อยู่ใน contact book ใครก็ได้ที่อาจจะรู้เศษข่าวก่อนคนอื่น และระบบคิดของโรมาโน่มีแค่ สาม คำ เร็ว โชว์หน้า เชื่อถือได้ เขาเชื่อว่าในโลกข่าว ใครก็ตามที่มาเร็ว กล้าเปิดหน้า จะชนะความน่าเชื่อถือโดยอัตโนมัติทันที และนี่ก็คือ One Man Newsroom ที่ทั้งโลกวิ่งตาม เขาโพสต์ X วันละ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ไลฟ์ใน YouTube พูดสดวันละหลายรอบ สลับทวีตไปพอดแคสต์เพื่อกระจายข่าว ควบคุมทุกอย่างด้วยมือถือ แล้วก็สมอง นี่คือโมเดลใหม่ของสำนักข่าวกีฬาที่ไม่ต้องมีออฟฟิศ ไม่ต้องมีนักข่าวภาคสนาม แต่มีอิทธิพลมากกว่าหนังสือพิมพ์ระดับประเทศ โรมาโน่ไม่ได้เปลี่ยนแค่การรายงานข่าว แต่เขาเปลี่ยนทั้งระบบการบริโภคข่าวของแฟนบอลทั่วโลก โดยที่แฟนบอลทุกวันนี้รอแค่ Here we go จากผู้ชายคนเดียว Fabrizio Romano และคลิปเนี้ยมันก็จะยาวเกินไปละ ไว้คลิปหน้าจะพาไปดูว่าเขาได้รายได้ยังไง แล้วสิ่งที่เขาทำหลายคนมันบอกว่ามันน่าเบื่อสำหรับตลาดนักเตะยังไง แล้วจะพาไปเจาะว่าเขาคือเคส Personal Brand ที่คนรุ่นใหม่อยากทำตาม และกระแสวิธีการทำงานลักษณะเนี้ยกำลังเปลี่ยนวงการขนาดไหนกัน ไว้รอติดตามกันนะครับ และนี่ก็คือ twentytwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอล แต่เชื่อว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี